การงอนบ่อยทำให้ผู้ชายหมดอารมณ์ทางเพศคุณรู้ปะเนี่ยคือผู้ชายมีแรงขับทางเพศที่สูงมากแล้วเวลาที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยเขาก็ต้องการการใกล้ชิดกันนุ่งกันนิ่งกันหยอกล้อกันแต่เมื่อไหร่ที่ทะเลาะกันผู้ชายจะรู้สึกว่าไม่ถูกรักกูโดดเดี่ยวผู้ชายเป็นอย่างนี้แต่เขาไม่ได้แสดงให้คุณรู้ผู้ชายรู้สึกห่อเหี่ยวข้างในรู้สึกเจ็บปวดแม้กระทั่งผู้หญิงมีลูกคลอดลูกออกมาขนาดตัวเองเป็นพ่อยังรู้สึกอิจฉาลูกเลยในผู้ชายบางคนมันคือการเหมือนถูกแย่งความรักมันคือการที่แบบฉันไม่ได้รับเต็มที่ฉันไม่ได้ถูกเติมเต็มเต็มที่เวลาที่ผู้หญิงทะเลาะเขาเกลียดกูเขาไม่ชอบกูแล้วเขาไม่รักกูผู้ชายรู้สึกแบบนี้ก็จะไปหาสิ่งทดแทนที่อื่นค่ะถามว่าผู้ชายจะจมอยู่กับความรู้สึกเจ็บปวดตรงนี้นานไหมไม่ค่ะสัญชาตญาณของสัตว์ตัวผู้ค่ะดมกลิ่นใหม่ไปเรื่อยๆอย่าคิดว่าผู้ชายจะเหมือนคุณนะที่แบบว่าทะเลาะกับผู้ชายสามวันกูก็ยังแบบงอนอยู่เพราะคิดว่าเดี๋ยวผู้ชายจะมางอไม่อีผู้ชายไปดมกลิ่นใหม่แล้วเข้าใจยังเพราะฉะนั้นอย่างอนบ่อยอย่าทะเลาะกันบ่อยถ้าเป็นไปได้